เล่นแตร เล่นแตรแตรตุแลตุเล่นแตรฟังฟังแน่เพลงแคนลำโพงต้องโตโตเสียงพินเคราแคนตะเลลิเลนตะเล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  โอ้ ลำของเอ๋ยตอนนี้เคยมาพลอดกันคงงามยามสายันเบิ่งทุกวันบ่มีเบื่อตาเบิ่งขอบฟ้าบ่มีจืดจาง เพลงแคนอายว่าวกลมฮักเขาจนรุ่งสางเสียงแคนมวนมาวางกล่อมเรียกนางมาริมฝั่งคง เลื่อมฮักโยงไม่มีเยื่อใยมาแต่ละบัดนี้นอคอยนี้รออายอยู่ใจ เสียงแคนอายจากไปปวดหัวใจแต่ละนางเฝ้ารอบ่ได้พอนะอายเอ่ย เล่นแตร เล่นแตรแตรตุแลตุเล่นแตรฟังฟังแน่เพลงแคนลำโพงต้องโตโตเสียงพินเคราแคนตะเลลิเลนตะเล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  แคนลำของนอข้าน้อยรอคอยชื่นเชยโอแคนลำโขงเอ่ยจากลับเลยบ่หันกลับมาดอกเอื้องฟ้ากำลังร่วงโรยดอกเอื้องฟ้ากำลังร่วงโรย
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถ ฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของศิลป์สโมสรวันนี้นะคะมาไกลจากจังหวัดอุดรธานีค่ะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะในงานที่กำลังจัดขึ้นที่ไทย PBS นะคะนั่นก็คืองานโครงการสื่อศิลป์ดินน้ำป่าปี 2 นะคะเป็นงานที่จัดขึ้นในปีนี้ให้เห็นความสำคัญของแม่น้ำโขงค่ะที่เชื่อมโยงวิถีชีวิตของผู้คนเข้าไว้ด้วยกันค่ะแต่วันนี้ค่ะศิลป์สโมสรนะคะจะขออนุญาตพูดคุยกับวงดนตรีวงเล็กๆที่ไม่เล็กวงนี้นะคะซึ่งมีความพิเศษความเป็นเอกลักษณ์นะคะที่สำคัญค่ะเลือกที่จะแสดงดนตรีอยู่ที่บ้านเกิดก็คือจังหวัดอุดรธานีนะคะวันนี้ค่ะขออนุญาตแนะนำหัวหน้าวงนะคะคุณอนุสรณ์คุ้มปรุสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีท่านอื่นๆด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้มากันอบอุ่นมากๆแล้วก็ต้องขออนุญาตให้คุณอนุสรณ์ช่วยแนะนำท่านอื่นๆให้อาร์ตนิดนึงค่ะ
ครับก็มีสมาชิกเรามีทั้งหมดก็คือคุณแต้วนะฮะร้องนำนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แต้ว คุณยงนะครับจากสีซอเอื้อหูนะครับและไวโอลินและเครื่องดนตรีอีกหลายอย่างนะครับแล้วก็คุณตั๊กนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เล่นระนาดแคนเครื่องอีสาน
สวัสดีค่ะ
นะครับฟุตนะครับคุณอั๋นกีตาร์ร้องนำ
ค่ะ
เชลโลนะครับไวโอลินแล้วก็เบนโจหลายๆอย่าง
ค่ะ
คุณปาร์ตี้นะครับเล่นแอคคอร์เดียนนะครับทางด้านหลังนะครับ
สวัสดีค่ะ
แอคคอร์เดียนแล้วก็เครื่องดนตรีไทยหลายๆอย่างนะฮะ คุณปอนะครับเบสครับ
สวัสดีค่ะ
ก็คุณกวางนะครับดรัมกลองนะฮะแล้วก็คุณสมบูรณ์นะครับเปิงมางแล้วก็ตะโพนนะครับเครื่องเคาะ
สวัสดีค่ะ เปิ้งมั่งโอเค
percussion ครับผม
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือสมาชิกของวงคีตกวี
ใช่ครับผม
นะคะซึ่งวงนี้นะคะมีความพิเศษมากๆแต่ก่อนที่จะคุยถึงวงนี้นะคะถามถึงแม่น้ำโขงนิดนึง
ครับ
นะคะแม้ว่าจังหวัดอุดรธานีอาจจะไม่ได้อยู่ติด ริมแม่น้ำโขงนะคะแต่ว่าทุกท่านเป็นลูกอีสานไหมคะ
ครับ ครับ นี่ครับมีสมาชิกแม่น้ำโขงลูกแม่น้ำโขงหนองคายครับหนองคายครับ
อ๋อ หนองคายอ๋อคนนี้หนองคายเลย
ผูกพันกับแม่น้ำโขงติดเลยฮะติดแม่น้ำโขงครับครับบ่อ
ติดเลยใช่ไหมคะถ้างั้นขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะความผูกพันกับแม่น้ำโขงพูดดังๆให้นิดนึง
เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงคนมายาวนาน
ค่ะบอกว่าเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงมายาวนานนะคะค่ะทางพี่อนุสรณ์ล่ะคะ
มีความผูกพันมากนะครับคนทางภาคอีสานโดยเฉพาะทางฝั่งหนองคายแม้กระทั่งอุดรนะครับ
ค่ะ
ที่ติดกับน้ำโขงเนี่ยจะได้ทั้งการเกษตรกรรมการหาปลาและก็ความผูกพันกับเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวนะครับ
ค่ะ
แม่น้ำโขงนี้เป็นแม่น้ำที่สื่อสารและก็ ให้คนอีสานนี่ทำมาหากินได้หลายอย่างครับผม
ค่ะซึ่งวันนี้เราเลือกเปิดรายการด้วยเพล
แค่ลำโขงครับเป็น
งนี้มีความหมายยังไงบ้าง
ผูกพันกับแม่น้ำโขงก็เป็นเสียงดนตรีพื้นบ้าน
ค่ะ
ที่จะใช้เล่น ในริมน้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนเทศกาลระหว่างประเทศหรือว่าเทศกาลของไทยเราเอง แม้กระทั่งเทศกาลที่เราทำมาหากินกับน้ำโขงหาปลาหรือว่าทำการเกษตรกรรมในหน้าทำนาข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้
อืมฮึค่ะนี่ก็คือความผูกพันนะคะแล้วก็มีการใส่สไตล์ของความเป็นคีตกวีลงไปยังไงในเพลงแคนลำโขงในเพลงนี้
ใช่ครับ อ๋อครับ เราจะใส่เครื่องดนตรี เน้นเป็นอีสานก่อนนะครับ แล้วก็มี
ค่ะ ก็คือแคนลำโขงเสียงแคนต้องมาแหละแน่นอนขาดไม่ได้
ใช่ใช่ครับอีสานแล้วก็มีเครื่องดนตรีผสมผสานไม่ว่าจะเป็นแอคคอร์เดียนหรือว่า ฟลุตเป็นเครื่องดนตรีสากลนะครับ แล้วก็โหวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่เราผสมผสานเราอยากให้ความเป็นสากลมาผสมผสานความเป็นอีสาน
อ่า
นะครับ แต่เราไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของความเป็นอีสานให้ได้กลิ่นไอของความเป็นอีสานครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจะทำให้คนได้รู้จักความเป็นอีสานมากขึ้นโดยใส่เครื่องดนตรีสากลเข้าไปครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะบอกว่าสมาชิกหลายท่านเลยที่เล่นได้หลายเครื่อง
ครับ
นะคะพอแนะนำทีก็นอกจากเครื่องนี้ก็เล่นเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนั้นได้นะคะ
ครับผม
ได้ยินมาว่า หลายท่านในที่นี้จบเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมาโดยตรงเลยเอกดนตรีเลยที่อุดรธานีเลยไหมคะมีท่านไหนบ้างอะคะยกมือเหมือนคุณครูขันไปถามแล้วยกมือให้นักเรียนตอบไงไม่รู้ขออภัยจริง
เอกดนตรีครับเอกดนตรีครับ ครับ นี่ คุณ อั๋น คุณอั๋นคุณตั๊กคุณปาร์ตี้ฮะ
ค่ะ
จบกันมาแล้ว
จบกันมาแล้ว
ครับแต่ก็ยังรักในอาชีพเล่นดนตรีอยู่
ดู เห็นก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะมีประสบการณ์สูงนิดนึงนะคะรบกวนนิดนึงนะคะ
ให้คุณอั๋นสื่อสาร
หลายคนที่อาจจะจบดนตรีแต่